ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ ความเครียดจากการทำงาน ทำงานไม่เป็นเวลา บางคน work from home งานหนักกว่าเดิม เกิดเป็นภาวะซึมเศร้าไม่รู้ตัว ป้องกันอย่างไร ไปฟังคุณหมอผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำกันครับ ภาวะซึมเศร้าจากการทำงาน เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ภาวะซึมเศร้าเกิดได้จากหลายสาเหตุสำหรับสาเหตุจากการทำงาน อาจเกิดจากความคิดที่ว่าตนไม่สามารถรับมือกับภาระงาน หรือปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำงานได้ นอกจากนี้อาจรู้สึกขาดการสนับสนุนจากคนรอบข้าง ต้องทำงานในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย มีความเสี่ยง ผลตอบแทนที่ได้รับไม่คุ้มค่ากับความเหนื่อยล้าสำหรับการทำงานจากที่บ้านหรือ work from home อาจทำให้รู้สึกขาดเวลาส่วนตัว หรือรู้สึกห่างเหินจากเพื่อนร่วมงานค่ะ
จะสังเกตอย่างไรว่ากำลังเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าครับ
อาการของภาวะซึมเศร้าอาจได้มาจากการสังเกตตนเอง หรือให้คนรอบข้างช่วยสังเกตค่ะ เช่น มีอารมณ์เศร้า เบื่อหน่าย ไม่สนใจสิ่งที่เคยชอบทำ ท้อแท้ อาจมีอาการเบื่ออาหาร หรืออยากอาหารมากกว่าปกติ มีอาการนอนไม่หลับ หรือนอนหลับเยอะกว่าปกติ นอกจากนี้ยังอาจมีอาการอ่อนแรง รู้สึกเพลียง่าย ทั้งๆที่ยังไม่ได้เริ่มงาน และยังอาจมีความคิดไม่อยากมีชีวิตอยู่ หรือความคิดว่าตนเองไร้ค่า สมาธิความจำแย่ลงค่ะ
ทำอย่างไรเพื่อให้หลุดจากภาวะซึมเศร้าได้ครับ
นอกจากสังเกตอาการของภาวะซึมเศร้า ยังสามารถจัดการเบื้องต้นได้ด้วยตนเองค่ะ เช่น การจัดสรรเวลาหลังเลิกงาน เพื่อให้มีเวลาผ่อนคลาย แบ่งเวลาส่วนตัว และเวลาอยู่กับครอบครัวค่ะ ในช่วงวันทำงาน ควรจัดตารางสำหรับการพักเพื่อละสายตาและละความคิดจากเรื่องงานบ้างค่ะ หากต้องทำงานจากที่บ้าน แนะนำให้ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานอย่างสม่ำเสมอ หาที่ปรึกษาที่ไว้ใจได้ เพื่อช่วยในการรับฟังค่ะ ทั้งนี้หากอาการซึมเศร้า หรือเบื่อหน่าย เป็นนานเกินกว่า 2 สัปดาห์ หรือมีความคิดไม่อยากมีชีวิตอยู่ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทันทีค่ะ
จะสรรเวลาเพื่อการทำงานและการพักผ่อน แล้วอย่าลืมชวนกันไปออกกำลังกาย สร้างสุขสุขภาพดี แข็งแรงไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน